มทำลายล้างโลกนะฮะ อันก็คิดที่อะไรไม่รู้ อ้าว อย่างวะ อย่างวะ โอเค วันนี้เราจะมา เอ่อเจ้าไงเดี๋ยวทำล้างโลกแล้วกันนะ โอเค จะทำรายการสารไร้สาระที่หลัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาที่ออกก่อนรำคาญ โอเคนะอันนี้อะไร เริ่มหมดแล้วไม่ได้เล่นนานเกินไป มันก็ไม่กี่วันหรอก ก็แค่ลืมชอบลืมฮะชอบลืมเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปเรียนพิเศษแล้ว ไปเรียนพิเศษทุกวันเสาร์ ใช่ วันเสาร์ ก็จะมาเอ่อทำลายล้างนะฮะ ว่าจะมาทำดูกันว่า บาเรียนี้จะป้องกันได้สักเท่าไหร่ อันนี้ บิสไต โอเค เจอเจอ เออเยอะเยอะ เจอเจอนะท่านผู้ชม ต้องยิงนะ ตื่นโอ้ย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 ชิบหาย วางยังแล้วอะ ไม่รู้สับจะทนไหวไหม ว่าไม่ไหวอะเริ่มแหลกขึ้นมาแล้ว แหลกไส้ทะลักเลยทีเดียว เอาจริงที่ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ขี้เกียจนะฮะ ก็แค่ ไม่รู้จะลงอะไร แล้วเพื่อนผมก็ลงคลิปคลิปปลาปลาตอนตีหนึ่ง <laughs> ซึ่งมันเป็นเวลาที่ผมที่จะหลับ หลับคือเที่ยงคืน เที่ยงคืน โอ้ยนี่ยังรอดได้อีกเหรอวะ เอาเยอะชม มันจะใช้เกมแล้วใช่ไหม ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยฮะ
ใช้เกมแล้ว ซ้อมซ้อม
M A N นะฮะ O P T O อย่าลืมไปกดไลค์เขานะครับ ฟังถ้าเกิดไม่รู้อะไรก็ ดูย้อนหลังได้ <laughs> คืออันนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรฮะ แค่ลงคลิปเล่นๆ เฮ้ยผมแค่อยากลองเฉยๆว่าได้เงินจริงเปล่า แค่นั้นเอง ถ้าเกิดมันไม่ดีก็อยากโทษผมนะฮะเพราะ กู ถ้าคลิปผมมันดูทุเรศก็คือ ผมรู้ด้วยค่ะ ว่าค่าน้อย แต่ตอบไม่เป็น <laughs> ไอ้นี่ดาวชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรอ่ะดาว ดาวชื่ออะไร พอเออสเพิร์ดอ อะไรอ่ะ
เมื่อไหร่จะปิดคลิปเนี่ย
ตอตาบูด้าฟูด้า
อีกนานแหละ
อันนี้ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ค่าน้อย อ่านหนังสือไม่เก่ง <laughs> ขนาดขึ้นป ห้า ยังเรียนไม่เก่งเลย เอ้า อะไรวะ ไม่ใช่ดวงจันทร์เหรอเป็นโลกเหรอ แล้วอันนี้จะเป็นโลกแก๊สหรือเปล่าเพราะผมก็ยังไม่เคยรู้จัก โอเค ประจางแล้วรถแก๊ส จะเอาไปเยี่ยมเลย ข้าน้อยจะทำอะไรให้เกลี้ยง <laughs> ลืมลดเสียง ทางแอปเขาบอกว่าให้ ลดเสียงลงฮะ เสียงโทรศัพท์ลง ได้เสียง เจ้าของช่องได้ง่ายขึ้นนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนโลกกันเถอะ ไอ้โลกอะไรไม่รู้ นี่คือโลก อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ เออ ก็ไม่มีอะไรนะ เออไม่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 อันนี้ไม่เอา แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นโลกสี่เหลี่ยมที่ผมไม่รู้ อันนี้คือโลกสี่เหลี่ยมที่ผมไม่รู้ว่า ผมทำไปได้ไง ผมก็แค่ระเบิดทำให้มันไม่เหลือซากเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วมันก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมเลย ใครดูก็ตอบเลยฮะ ตอบคอมเมนต์ด้วย เราจะมาทำร้ายโลกสี่เหลี่ยมกันนะครับ จะมีอะไรให้ทำลายล้างมั่ง โอเคเดี๋ยวผมจะพูดคุยให้ดูกดตรงนี้โอเค นี่คุณถูกก็ยากอ่ะ โอ้ ผู้คุมปีศาจนะฮะ ไม่รู้ว่าแบบนี้นะเขาผมได้ยัง อืม จะเตือนไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ขี้เกียจนะฮะ ผมก็แค่ เออ นั่นแหละ ที่ตอนคลิปบอกไป ไม่รู้จะลงคลิปอะไร แล้วก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ นี่ก็ว่างตลอดเวลา เด้อ เฮ้ย เอาจริงมา รู้เรื่อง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  เดี๋ยวจะให้เราไปรู้กันนะครับ โอเค อ้าว ยังวะ ยังวะ ก็เป็นรูเลย โอเคครับผู้ชม เราจะส่งกระทูรูเข้าไปฮะ กระทูรูทะลึกนะ <laughs> ใครดูของช่องผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนผมแล้วก็ ช่องซีปิง แล้วก็ช่องให้โนหนึ่ง แล้วก็ช่อง Easy Boy แล้วก็พี่น้องฮอนี่ใช่ครับผม ผมเป็นแฟนคลับเขาครับ <laughs> ปกติผมจะชอบดูแค่ พี่น้องฮอนี่มาชอบส่วนใหญ่ โอเคนะผู้ชม อันนี้บอทไซตามะเหรอ ใช่ไหมไซตามะ สี่ล้านคนที่เหลือรอด มันทำยังไงก็ถึงรอดได้ขนาดนี้ มันทำยังไงอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ มังกร เลือกนายอีกครั้งหนึ่ง มังกรบอกว่าได้ครับเจ้านาย ใช่ แล้วก็จะเสร็จแล้ว ทำลายลูกสี่เหลี่ยมเสร็จก็ตกลบลงคลิปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองลง คิว แอนด์ เอ ดูด้วยกันนะฮะ แต่ต้องตอบ แต่ต้องเขียนคำถามออกมาก่อนนะฮะ ถ้าเกิดถามเรื่องตัวละครประจำตัวผมแล้วก็ กูจะไม่สปอย เฮ้ย คนเรื่องส่วนตัวของผมเลย อุ้ยเสียว โอ้โหหลอดหลอดหลอด เอาเรื่องอยู่ เอาเลย โอเค ก็ไม่มีใครเหลืออยู่นะฮะ สำหรับวันนี้ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามไหมฮะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ อย่าลืม เขียนคำถามด้วยนะฮะ ผมจะได้ทำ คิว แอนด์ เอ